สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 28 ตุลาคม 2568 กลางคืนครับ 3 ทุ่มเศษๆข่าวเยียวยาครับครัวเรือนละ 5,000 บาท กับอีกรายการหนึ่ง เยียวยาครัวเรือนละ 9,000 บาท วันนี้มีข่าวความเคลื่อนไหวมาเล่าให้ฟังครับ เยียวยาครัวเรือนละไม่เกิน 5,000 บาท ก็คือการช่วยเหลือเยียวยา ผู้ประสบภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังนอกประเทศ หรือว่าเยียวยาชายแดนไทยกัมพูชานั่นแหละครับ หลักเกณฑ์ก็คืออพยพออกจากถิ่นฐานไปอยู่ศูนย์อพยพ ไม่เกิน 7 วันได้ครัวเรือนละ 2,000 บาท อพยพ 8 วันขึ้นไปได้ครัวเรือนละ 5,000 บาท ยังจะมีการโอนเงินให้อีกนะครับ ซึ่งกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ก็ได้แจ้งรายชื่อไปให้ธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินก็โอนเงินให้ประชาชนผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลัก โอนไปแล้วถึง 9 ครั้งนะครับ โอนไปแล้วถึง 9 ครั้ง ในแต่ละครั้งก็โอนให้คนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ใครได้รับสิทธิ์ไปแล้วก็แล้วกันไป ครั้งต่อไปก็โอนให้กับคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ โอนไปแล้ว 9 ครั้ง ปรากฏว่า โอนไม่สำเร็จ 1,766 ครัวเรือน เพราะว่าไม่มีบัญชีพร้อมเพย์หรือมีบัญชีพร้อมเพย์แต่โดนปิดโดนล็อก อันนี้ต้องไปแก้ไขด่วนนะครับ จึงจะได้รับการโอนเงินต่อไป โอนไปแล้ว 9 ครั้งโอนไม่สำเร็จ 1,766 ครัวเรือน โอนสำเร็จนะครับ 291,108 ครัวเรือนนะครับ และก็อยู่ระหว่างรอโอน 3,667 ครัวเรือน ซึ่งจะโอนครั้งต่อไป เขาเรียกว่าโอนครั้งที่ 10 จะโอนให้ประชาชนผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้ จังหวัดสระแก้ว และจังหวัดสุรินทร์จะโอนวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ครัวเรือนละ 2,000 หรือ 5,000 แล้วแต่เกณฑ์ครับ ใครอพยพไม่เกิน 7 วันก็ได้ครัวเรือนละ 2,000 ใครอพยพ 8 วันขึ้นไปก็ได้ครัวเรือนละ 5,000 3,667 ครัวเรือนจะโอนให้จังหวัดสระแก้วและจังหวัดสุรินทร์โอนวันที่ 31 ตุลาคม 2568 นะครับสำหรับเงินเยียวยาชายแดนไทยกัมพูชาสูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ เยียวยาอีกอันก็คือครัวเรือนละไม่เกิน 9,000 บาท อันนี้ก็คือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย หรือผู้ประสบภัยน้ำท่วมใน 65 จังหวัด ก็คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณไปแล้วนะครับ ขณะนี้กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกำลังดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณจากสำนักงบประมาณ โดยหลักเกณฑ์ ถ้าได้รับงบประมาณจากสำนักงบประมาณแล้วนะครับ จะทำการโอนให้ประชาชนผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้และผ่านการประชาคมแล้วนะครับน้ำท่วมหลังคาเรือนนะครับ จะได้ 9,000 บาท โดยเมื่อได้รับงบประมาณแล้วปภ.หรือกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจะโอนให้เสร็จ 65 จังหวัด 600,000 กว่าครัวเรือนนี้ให้เสร็จภายในไม่เกิน 90 วันนับจากวันได้รับงบประมาณนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อปภ.ได้รับงบประมาณแล้วนะครับ ก็จะแจ้งรายชื่อผู้ที่ผ่านการ ลงทะเบียนและผ่านการตรวจสอบถูกต้องแล้วไปให้ธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินก็จะทำการโอนเงินครัวเรือนละไม่เกิน 9,000 บาทเยียวยาน้ำท่วม ให้ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์ต่อไปนะครับ ซึ่งจะโอนวันไหนนั้น อันนี้กำลังรอกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแจ้งรายชื่อไปยังธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินก็จะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ครัวเรือนน้ำท่วม ประสบอุทกภัยปี 2568 ต่อไปนะครับ ซึ่งวันโอนยังไม่ทราบ กำลังติดตามข่าวให้อยู่นะครับปภ.หรือกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแจ้งวันโอน จังหวัดไหน กี่ครัวเรือนเมื่อไหร่ ก็จะนำมาบอกมากล่าวท่านผู้ชมทางบ้านทันทีครับ อันนี้ความเคลื่อนไหว เยียวยาน้ำท่วมครัวเรือนละ 9,000 บาท วันนี้ก็นำมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใกล้จะโอนแล้วครับ คาดว่าพฤศจิกากับธันวา น่าจะโอนหลายจังหวัด เขาบอกว่าจะโอนให้เสร็จภายใน 90 วันไม่น่าจะเกินธันวาน่าจะเสร็จ ก็จะมีการทยอยโอนในประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานี่ครับน่าจะเสร็จนะครับครัวเรือนละ 9,000 บาทนะครับ อันนี้ก็นำมาบอกมากล่าวค่ำคืนวันนี้ 28 ตุลาคม 2568 นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ